สวัสดีครับพบกับช่อง sportnewsTDED กันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวเป๊ปเผย Rodri พักจนจบโปรแกรมทีมชาติเป๊ป กูดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุ Rodri จะต้องพักจนถึงตอนจบโปรแกรมทีมชาติเดือนกันยายนโดยบอกว่าตอนนี้ต้องพยายามไม่ทำให้ Rodri มีอาการหนักไปมากกว่านี้เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่า Rodri กองกลางของทีมมีอาการบาดเจ็บอีกครั้งและต้องพักจนถึงหลังโปรแกรมเกมทีมชาติในช่วงเดือนกันยายนนี้ Rodri เคยมีอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดจนต้องพักไปนานโดยเขากลับมาลงเล่นให้ต้นสังกัดได้ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแต่ก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ไม่มีการระบุว่าเขาต้องพักนานแค่ไหนกูดิโอลาเผยว่า Rodri อาการดีขึ้นแต่เขาได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงในนัดล่าสุดที่เจอกับอัลฮิลาลและพักนาน 5 หรือ 6 สัปดาห์ตอนนี้เขากลับมาซ้อมได้แล้วและช่วง 2 หรือ 3 วันมานี่ก็อาการดีขึ้นก็หวังว่าหลังจากการผ่านโปรแกรมเกมทีมชาติไปแล้วเขาจะฟิตเต็มที่นะแน่นอนว่าส่วนตัวแล้วผมหวังว่าเขาจะลงเล่นได้สักหน่อยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาไม่มีอาการปวดเพราะเราไม่อยากให้ Rodri กลับมาในสภาพที่มีอาการเจ็บติดตัวเราพยายามอย่างหนักเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นในการซ้อม2ซีซั่นหลังสุดเขาลงซ้อมกับเราได้ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องดีเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ